จะมายุ่งกับขันธ์ทำไมจะมาเอาอีกเหรอขันธ์อย่างนี้ ขันธ์ไหนก็ตามมันก็มีแก่มีเจ็บมีตายนั่น จะเป็นมนุษย์จะเป็นเทวดาก็ต้องมีเกิดแล้วก็ต้องมีตาย อายุยาวนานต่างกัน มีความสุขเหรอ สุคติภูมิ ใช่มีความสุข ผมมีความสุขที่สุดที่เกิดเป็นมนุษย์ในสุคติภูมิแน่ใจเหรอ หลวงปู่ยังไม่เห็นว่าความสุขอยู่ที่ไหน อยากได้สิ่งนี้มันไม่ได้ก็เป็นทุกข์ ต้องการให้สิ่งนี้ มันหนีไปนี่ไม่อยากได้มันก็เป็นทุกข์อีก อยากจะเห็นนั่น มันก็ไม่เห็น เป็นทุกข์อีก มันไม่ได้ดังใจของตัวเอง มันเป็นทุกข์อยู่ตลอดมันหาความสุขไม่ได้ เหมือนกับเรานี่โกหกตัวเองอยู่ตลอด มันไม่ลงกันน่ะ ไหนละความสุข ไหนที่เรียกว่าสุคติภูมิ หลวงปู่ยังไม่เห็นไง สุคติภูมิที่แท้ น่าจะ เป็นมหาปรินิพพาน หลวงปู่ใช้คำว่าน่าจะให้พวกเธอนะ แต่หลวงปู่นี่ว่าสุขสุคติภูมิที่แท้คือมหาปรินิพพาน ตัวนั้นถูกต้องที่สุด เป็นสุคติภูมิที่ไม่มีคำว่าทุกข์เข้าไปยุ่งในนั้น แต่ใครจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแต่หลวงปู่พิจารณาไตร่ตรองดูแล้วว่านี่สุคติภูมิ มนุษย์ไม่ใช่สุคติภูมิเทวดาก็ไม่ใช่สุคติภูมิที่สมบูรณ์บริบูรณ์นะพรหมก็ไม่ใช่สุคติภูมิก็ไม่สมบูรณ์แม้แต่อรูปภพก็ไม่สมบูรณ์อีก เพราะ มีเกิดก็ต้องมีดับ มหาปรินิพพานเท่านั้นไม่มีเกิดไม่มีดับนะ ตรงนี้เลยเรียกว่าสุคติภูมิเต็มเม็ดเต็มหน่วย วันนี้จึงเป็นวันมหามงคลนะ